บุคคลที่ได้เสนอชื่อมาให้รัฐสภาโหวตรับรองเพื่อให้ความเห็นชอบนั้น เป็นบุคคลที่รัฐสภาไม่อาจรับไว้พิจารณาเพื่อโหวตหรือลงคะแนนเสียงได้ เนื่องจากเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ หากรัฐสภาให้มีการพิจารณาเพื่อลงมติและให้ความเห็นชอบต่อไป ย่อมขัดต่อกฎหมายสูงสุดของประเทศ และขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาโดยชัดแจ้ง สมาชิกรัฐสภาที่จะร่วมกันพิจารณาและลงมติ ย่อมได้ชื่อว่ารู้อยู่แล้วว่าบุคคลดังกล่าวมีคุณสมบัติที่มิชอบด้วยกฎหมาย แต่ท่านก็ยังจงใจจะกระทำผิดโดยฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภา การลงมติและให้ความเห็นชอบ ในกรณีดังกล่าวนี้ มันจะเป็นปัญหา ที่เป็นความผิดร้ายแรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน นอกจากนั้น เมื่อสภาได้มีมติให้ความเห็นชอบแล้ว การจะนำชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและคุณลักษณะต้องห้าม ไปนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง บุคคลดังกล่าวเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ ท่านลองพิจารณาดูสิว่าการกระทำดังกล่าวย่อมเป็นที่ระคายเคืองต่อเบื้องยุคลบาท เป็นสิ่งที่สภาแห่งนี้ มิบังควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง นี่คือปัญหาสำคัญครับ เพราะฉะนั้นในทั้ง กระบวนการของเจ้าหน้าที่กกต.กระบวนการอื่นที่มีการตรวจสอบเรื่องนี้เขาเห็นแล้ว เขาฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติแล้ว ถ้ากกต.มีอำนาจโดยไม่ต้องส่งศาลเขาก็คงมีคำวินิจฉัยให้ใบแดง คุณพิธาไปแล้วครับ แต่ว่าโดยกระบวนการพิจารณาของกฎหมาย บัญญัติให้ ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือคณะกรรมการกกต.เห็นว่า ของบุคคลใดสิ้นสุดลง ให้เข้าชื่อหรือให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยในขั้นสุดท้าย เพราะนั้นกรณีนี้จึงเป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาสำคัญ ที่สภาแห่งนี้จะต้องได้พิจารณาให้ละเอียดถ่องแท้ครับว่าการเสนอบุคคลดังกล่าวนั้นชอบหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ กรณีการถือหุ้นสื่อหรือไม่ ตนเป็นบุคคลที่ต้องห้ามหรือไม่นี้ ผมจึงเห็นว่า สมาชิกรัฐสภาควรจะใช้ดุลพินิจพิจารณา นะครับว่า เมื่อเป็นกรณีที่ขาดคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแล้ว จึงเป็นบุคคลที่ไม่อาจได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ การเสนอชื่อเพื่อให้ลงมติ จึงควรจะต้องอยู่ในดุลพินิจของท่านสมาชิกและท่านประธานที่จะต้อง ได้พิจารณาครับ เพราะหากเราดึงดันที่จะลงมติ จากบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้น ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับได้ตามมาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง นั่นคือเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจโดยขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจังทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามประมวลจริยธรรมสำหรับสส ข้อหกข้อเจ็ดและข้อยี่สิบเก้า ท่านเปิดได้ดูได้ครับประมวลจริยธรรมของท่าน ส่วนสำหรับสวเองที่คิดจะลงมติในบัดนี้ มันก็มีปัญหาเรื่องข้อหกข้อเจ็ดและข้อสี่สิบสี่ประมวลจริยธรรมเช่นกัน การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำทั้งที่รู้ข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่า บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย จนกกตมีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว ย่อมเป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังเป็นที่ยุติว่าบุคคลที่ถูกเสนอชื่อ ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม ด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้นะครับท่านประธานครับ ผมจึงไม่เห็นด้วย และขอคัดค้าน การเสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาวินิจฉัยในประเด็นสำคัญนี้ด้วย ส่วนความไม่เหมาะสมอื่นๆเกี่ยวกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อในวันนี้ มีหลายเรื่องหลายประเด็น ไม่ว่าที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วก็ดี ไม่ว่าเรื่องความเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำประเทศก็ดี ไม่ว่าเรื่องการที่จะ มีแนวนโยบายที่จะก่อให้เกิดการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านก็ดี หรือปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในหมู่ประชาชนก็ดีก็เป็นความไม่เหมาะสมในด้านอื่นๆซึ่งสมาชิกรัฐสภาก็คงจะได้อภิปรายและให้ข้อคิดเห็นต่อไป สำหรับผมผมเห็นว่า ประเด็นเรื่องการเสนอชื่อบุคคลดังกล่าวเพื่อให้สภาโหวตนั้น เป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบ จึงไม่อาจ เป็นบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อเพื่อให้ รัฐสภาโหวตให้ความเห็นชอบได้แต่อย่างใดครับขอบคุณครับ
ในส่วนของท่านประพันธ์นะครับผมต้องขอยืนยันผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกทุกๆคนทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ผมยังมีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบทุกประการและด้วยความชอบธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าข้อกล่าวหาคืออะไร เห็นแต่มติก็ผ่านสื่อมวลชนยังไม่รู้เลยว่าสงสัยในประเด็นไหน แล้วหลักการที่บอกว่าสมมติฐานไว้ว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน presumption of innocence เข้าใจว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงทนายนะครับแวดวงเกี่ยวกับตุลาการเข้าใจเรื่องนี้ดี มันมีศาลเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้ครับ ผมยังไม่มีโอกาสแม้แต่ชี้แจงแม้แต่ครั้งเดียวเลย แล้วคราวที่แล้วปีหกสองก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้กระทบการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าถ้าที่ผมจำไม่ผิดก็คือท่านบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างมากที่รวมเสียงได้มากที่สุดก็จะออกมาสองร้อยสี่สิบเก้าเสียงตามนั้นไม่มีแตกแถว ก็เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับท่านบอกว่ามหกขึ้นมหาวิทยาลัยเรื่องของวิญญูชนผมรัดกุมมาตลอดเกี่ยวกับการยื่นปปช รัดกุมมาตลอดเกี่ยวกับคุณสมบัติสอบถามทั้งกกตสอบถามทั้งปปชทุกครั้งตั้งแต่เป็นสสตั้งแต่ครั้งแรกและจนครั้งนี้และครั้งต่อไปและต่อๆไปเพราะผมยอมรับในการตรวจสอบไงครับ มันก็ยังดีกว่าบางคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปปชหรือกกตด้วยตามขอบคุณมากครับ